สุดท้ายท้ายที่สุดอเมริกาก็โดนเขมรล่อหลอย อเมริกาก็โดนเขมรหลอยหลัง พอหลอยหลังเสร็จปุ๊บอเมริกากลัวเสียหน้าไง ทำกลัวเสียหน้าหลังจากโดนยกยอปอปั้นว่าเป็นอะไรเป็นพระเทพพระบุตรแห่งสันติภาพ วันนี้คว่ำบาตรเขมรเรียบร้อยแก้เขินด้วยการคว่ำบาตร และสุดท้ายท้ายที่สุดแผนเดิมของเขมรก็ผุดออกมา รอบนี้ เอาเด็กมาตายเพื่อที่จะให้เรื่องไปถึงศาลโลก และจะไปเอาเรื่องเกาะกูดยัดแผนที่ MOU ยัดแผนที่ยัดข้อตกลง TOR งานนี้เราตายแน่ครับ งานนี้เราตายแน่พี่น้องพี่กมลขอบคุณมากครับ เราตายสนิท การรบเราจะชนะ แต่ทางการเมืองเราชิบหายหมด และถ้ามีเด็กเขมรคนหนึ่งต้องตายด้วยวิธีการของไอ้ฮุนเซนที่ลากมาตายอยู่หน้าแนว เราจะลำบาก MOU ก็ยังค้ำคออยู่ ทั้ง 43 ทั้ง 44 TOR 46 ค้ำคออยู่ ไม่มีใครกล้ายกเลิกไม่มีใครกล้าแตะต้องแต่มีคนของพรรคการเมืองที่ไปทำ MOU บอกว่าการยกเลิก MOU จะเสียเปรียบเขมรพี่น้องครับคิดว่าเสียเปรียบเขมรหรือเปล่าล่ะถ้าต้องยกเลิกอะ แต่ถ้าไม่ยกเลิกเราจะเสียแผ่นดินแล้วถึงวันนั้นไอ้นักการเมืองเลวๆพวกนี้ ไอ้คนที่อยู่ในแวดวงการเมืองชั่วๆพวกนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหมดแล้วมันหนีไปต่างประเทศหมดมันขนเงินขนทองไปต่างประเทศหมด ไอ้พรรคสีเข้มเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ทุกสีก็เข้มๆกันนะแต่ไปนึกเอาอย่าไปเดาซีซัวนะไม่ใช่หมอดูนะอย่าไปเดาซีซัว แล้วเกิดเดาขึ้นมาแล้วเสือกถูกขึ้นมาเนี่ยเราลำบากกันหมด ใช่ไหมพี่ไลเนอร์ จริงไหมครับ พอเวลาเราจะบอกว่าจะยกเลิก MOU 43 นักการเมืองเลวๆนักการเมืองชั่วๆก็บอกว่าโอ้ยเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้ถ้าเลิกเราเสียเปรียบนะอย่าไปเลิกเลิกแล้วเราแย่เลยนะ ก็ทำให้เลิกเราเสียแผ่นดินครับถ้าไม่เลิกเราเสียแผ่นดิน ผมฟันธงเลย เพราะแม่งใช้แผนที่1:200,000มึงจะเหลือตรงไหนวะ เกาะกูดมึงยังไม่เหลือเลยเผลอๆเนี่ยแดกเกาะกูดเข้ามาในแผ่นดินเราอีกไอ้เหี้ย1:200,000น่ะ อ่าวไทยก็จะกลายเป็นอ่าวเขมรทันทีเป็น Gulf of Cambodia เลยมึง ไอ้ตาเมืองทมตาเมืองคงตาเมืองควยอะไรนั่นน่ะเป็นของเขมรหมด ถ้าเราไม่ยกเลิก MOU 43 แล้วบอกว่ายกเลิกไม่ได้ ทำไมมึงจะยกเลิกไม่ได้ ก็แค่มึงเอาเรื่องนี้เข้าไปประชุมที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมึงตั้งเป็นกระทู้สด วันพุธทุกวันพุธ ขอบคุณครับพี่คุณจพัฒน์สำหรับสติ๊กเกอร์หน้าช่องนะครับ จริงไหมครับมึงตั้งเป็นกระทู้สดก่อน พอตั้งเป็นกระทู้สดรัฐมนตรีต้องตอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตอบภายใน15วัน ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีไม่นับวันหยุดก็ไม่เกิน30วัน ต้องตอบ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรไหมครับ เราก็เอาเรื่องนี้เข้ามาเป็น ตั้งมาเป็น ข้อหารือในที่ประชุมสภาและขอมติรับรองในวันนั้น ถ้าวาระแรกรับรองก็เดี๋ยวรอวาระสองถ้าใครไม่มีใครสงวนคำพูด นะครับ ก็ผ่านวาระสองไปได้แล้วก็เอาประชุมเข้าวาระสาม ขอความเห็นจากรัฐสภา จากนั้นก็ประกาศแล้วเราก็ทำหนังสือไปถึงเลขาธิการ UN ว่าไอ้ MOU ที่เราตกลงกันเอาไว้นั่นน่ะ เรายกเลิกแล้วนะไม่เกี่ยวแล้วนะ เพราะมันผิดกฎหมายเรา จริงไหมครับแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้ ไอการยกเลิกสนธิสัญญา ถ้าเป็นเรื่องระหว่างประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่งทำข้อตกลงกันไว้จนกลายเป็นสนธิสัญญา แล้วถ้าเมื่อนานไปประเทศใดประเทศหนึ่งเห็นว่าประเทศตัวเองเสียเปรียบ ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนไป แวดล้อมเปลี่ยนไป นะครับก็ขอยกเลิกได้โดยไม่ผิดเหลี่ยมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎบัตรสหประชาชาติไม่ผิดแม้แต่น้อยเลยแต่นักการเมืองบ้านเรามันไม่เลือกที่จะเลิกไงสัตว์มันจะเอาอยู่อย่างเดียวเพราะมันรัก1 ต่อ 200,000มันคงไปได้ผลประโยชน์จากเขมรมาเยอะ จริงไหมครับ มึงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไม่มีผลประโยชน์อะ แล้วสมมุติว่ายกเลิกไม่ได้เขาบอกอ๋ออย่างนี้ยังยกเลิกไม่ได้ แล้วผมถามพี่น้องเนี่ย ผมถามพี่น้องเลยว่าแล้วทำไม อนุสัญญาโตเกียวเนี่ยทำไมฝรั่งเศสมันขอยกเลิกได้ ทำไมสัญญาบราวนิงเราถึงขอยกเลิกได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสัญญาบราวนิงนะระหว่างไทยกับอังกฤษเนี่ย คุณนพดลปัทมะเป็นคนไปขออังกฤษยกเลิกสัญญาสนธิสัญญาตัวนี้ ทำไมจะยกเลิกไม่ได้จริงไหมครับ พี่น้องว่าถูกไหมถ้าทำไมฝรั่งเศสมันยกเลิกได้อะแล้วทำไมไทยจะยกเลิกไม่ได้อะมันเป็นเพราะอะไรที่ยกเลิกไม่ได้ เป็นเพราะว่าเราไม่มีปาก ของสสบ้านเราปากของนักการเมืองบ้านเรา ปากมันอมควยไว้ไง ไอ้พวกนักการเมืองบ้านเราปากมันอมควยไว้โดยเฉพาะยิ่งไอ้พวกที่ทำ MOU เนี่ย และไอ้เฉพาะไอ้พวกอย่างยิ่งไอ้พวกที่เกาะอยู่ MOU เกาะจนรวยอ่ะ ไอ้พวกนี้ปากอมควย ก็เลยพูดไม่ได้เลยพูดทีนึงก็ควยจะหลุดออกจากปากก็รีบคว้ามาอมใหม่ เพราะถ้าเกิดปล่อยให้หลุดทั้งหมดเป็นไงมันเห็นทรัพย์สมบัติอยู่ในปากเต็มไปหมดเลย จริงไหมครับ ใช่ไหมพี่กู๊ดนะฮะพี่อะไรฮะ มนูนนะฮะ ใช่ไหมพี่ไรเนอร์และพี่จีพี่เกียงศักดิ์นะพี่จีรพี่อะไรวะ จิรพงศ์นะครับ ถูกต้องไหมครับทำไมจะยกเลิกไม่ได้พวกมึงไม่อยากยกเลิกไงเพราะพวกมึงไม่อยากคืนเงินที่มึงไปเอาเขามาแล้ว พวกมึงไม่อยากคืนสมบัติที่พวกมึงใช้ไปแล้วไง มึงก็เลยพยายามที่จะไม่ยกเลิกแม่งกระทั่งว่ามารัฐบาลของไอ้อนุทินก็ไม่กล้ายกเลิก ผมกล้าฟันธงเลย อนุทินชาญวีรกูลก็ไม่กล้ายกเลิก แต่รัฐบาลอนุทินที่มีอายุสั้นเพียง4 เดือนซึ่งจะจริงเท็จผมไม่รู้ แต่อนุทินเขาก็พูดว่าเขาได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่อง MOU แล้วผมบอกเลยว่า คุณจะตั้งอีกเป็นร้อยคณะมันก็เรื่องของคุณแต่ผมบอกว่านั่นคือการซื้อเวลา พี่น้องคิดว่าเป็นการซื้อเวลาใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็กดหนึ่งถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องกด ตั้งขึ้นมาศึกษาพอคุณตั้งกรรมาธิการ MOU ขึ้นมาพอคุณตั้งเสร็จไล่เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องแตกไปตั้งคณะอนุกรรมาธิการอีกผมอยู่ในกรรมาธิการผมรู้ดี มันเป็นเรื่องของการซื้อเวลาเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเอาเข้ากันไม่ต้องตั้งคณะกรรมาธิการเลยไม่จำเป็น ตั้งกระทู้สดถามในสภาถ้าเห็นด้วยก็วาระหน้าก็บรรจุวาระและเอาเข้าที่ประชุมทำไมจะทำไม่ได้ก็กูอยู่มาก่อนกูก็รู้ขั้นตอนตรงนี้ จริงไหมครับหัดรักประเทศไทยบ้างที่หัดเห็นพระเจ้าอยู่หัวของเราที่เป็นเจ้าของแผ่นดินน่ะหัดให้เอาพระองค์มาไว้ในใจเราบ้าง บรรพบุรุษของพวกเราจับมีดถือดาบขี่ควายอยู่บนหลังม้า สู้รบ ร่วมรบไปกับพระเจ้าแผ่นดิน หลายคนในที่นี้ญาติโกโหติกาท่านปู่ย่าตาทวดอาจจะเป็นนักรบก็ได้ แต่แม่งกลับมาเจอไอ้ลูกหลานจันไรไงวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรเย็ดมาก จริงไหมครับ ทำไมมึงจะทำไม่ได้ก็เพียงมึงไม่ทำมันเอง กล้าตั้งกูมา กล้าตั้งกูมา จะตั้งกูเดี๋ยวกูไปจัดการให้ดู ไอสัตว์ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเรื่องต้องเข้าห้องประชุมเลย จริงไหมครับ กูไม่ต้องมาตั้งคณะกรรมการพิจารณาอะไรหรอกเสียเวลา ถ้าตั้งกูเป็นประธานกรรมาธิการเรื่อง MOU กูจะถามในที่ประชุมเลยบอกว่า พี่น้องคิดว่ากูขอเสียงก็แล้วกันเอาว่าเสียหรือไม่เสีย คิดว่าใครเสียก็นั่งฝั่งนี้ใครไม่เสียก็นั่งฝั่งนี้ ถ้าเกิดฝ่ายไหนฝ่ายมากกว่ากูเอาเสียงข้างมากแล้วถ้าเสียงข้างมากกว่าปุ๊บกูบอกแล้วกูจะขอเสนอให้เอาเข้าที่ประชุมให้เอา ให้กรรมาธิการที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนเอาไปตั้งกระทู้สด ในประชุมในห้องใหญ่ เนี่ยวันพุธเนี่ยเข้าไปเลย ไปตั้งกระทู้สดในห้องใหญ่เลย ครับขอบคุณนะครับพี่ยุกินะครับขอบคุณมากนะฮะจริงไหมครับพอตั้งกระทู้สดเสร็จรอบหน้าเป็นไงครับมึงก็บรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมมึงก็ไปคุยกับประธานสภา ขอแซงเพราะเป็นวาระเร่งด่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อชาติบ้านเมืองพอมึงยื่นเสร็จมึงกลัวประธานสภาจะบิดมึงมึงก็ลงมาแถลงข่าวที่ใต้ถุนสิแถลงข่าวที่ใต้ถุนเอาสื่อกดดันเขาไว้ไง แล้วโซเชียลก็จะพยายามดันอีกใครแม่งไม่เอาเรื่องนี้เข้าก็แม่งก็ขายชาติไงเฮีย โอ้ของแม่งมีอยู่แค่เนี้ย พอถึงบอกมีเมื่อวานนี้ FC บอกโอ้นะครับขอบคุณครับพี่วิชลินนะครับขอบคุณนะครับบอกว่าไงรู้ไหมครับบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้อาจารย์ปานเทพเขาบอกต่อให้ร้อยปานเทพก็ทำไม่ได้ต่อให้ล้านสนธิลิ้มทองกุลก็ทำไม่สำเร็จ ถ้ายังไปนั่งทำกันอยู่อย่างเงี้ยยกเว้นว่าทั้งอาจารย์ปานเทพทั้งลุงสนธิพากันลงถนนแล้วกูว่าสำเร็จ แต่ถ้านั่งอยู่ในห้องแอร์เถียงกันไปถกกันมาไม่มีสำเร็จครับยัดมามันเลี่ยงกันหมดนะ แล้วกูไม่จำเป็นต้องไปฟังไอ้พวกอธิบดีอธิบดีคุยพวกกูไม่สนใจปลัดกระทรวงส้นตีนกูไม่ฟัง กูจะลากเรื่องนี้เข้าห้องใหญ่อย่างเดียว ให้สสไปตั้งกระทู้สดถามแล้วก็บรรจุเข้าวาระ ในการพิจารณาสัปดาห์หน้าเอาอย่างนี้เลยแล้วกูก็ลงมาแถลงข่าวข้างล่าง มันมีห้องแถลงข่าวอยู่ใต้ถุนสภาเนี่ยสื่ออยู่ติดกับห้องสื่อมวลชนน่ะ เราก็เล่นกันอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ไม่ทำกันไง ไม่รู้มีอะไรไปยัดปากไว้เหี้ย จริงไหมครับพี่น้อง เราไปกันเองได้ไหมป๋าหน้าสภาเลย มันไปยากครับเรามีปริมาณน้อย อย่างน้อยต้องมีถึง10,000 คน10,000 คนเอาไปออกันหน้าสภาเนี่ยมีผลครับผมบอกให้มีผล นะครับ จริงป่ะเพราะเรามั่นใจได้เลยว่ารถฉีดน้ำไม่มีแล้วเพราะรถฉีดน้ำไปบ้านหนองอะไรหนองจานย่าหนองย่าเลยนะไปตรงนู้นหมดแล้ว <laughs> เตรียมไปฉีดเขมรแล้ว ในกรุงเทพไม่มีแล้วสบายใจได้ จริงไหมครับ เอาป๋าอย่าลืมแดกการกูก็ลืมเลยขอบคุณมากนะครับ ระดมพลประชาชนผมบอกได้เลยครับเรื่องนี้ยาก อ้างอยู่อย่างเดียวว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ทำกันเลย แล้วรัฐบาลนี้จะอยู่4 เดือนจริงหรือเปล่า แล้วอยู่ทำอะไร แก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันสำคัญยังไงมันถึงต้องรีบแก้เนี่ยแผ่นดินเราจะเสียอยู่วันสองวันเนี่ยอย่ามาบอกกูเอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะไอ้เหี้ยเขาเพราะกูวิพากษ์วิจารณ์กูวิเคราะห์แล้วไอ้ MOU 43เนี่ยมันจะทำให้เราเสียแผ่นดิน มีคนไหนจะมาเถียงกับกูบ้างอะ รัฐมนตรีพลังงานคนปัจจุบันเนี่ยที่เป็นตัวที่เป็นคนทาบทามกันมาเนี่ยที่อนุทินทาบทามกันมาเนี่ยมาเถียงกับกูก็ได้เรื่องมาเลเซีย มาเลเซียกับเขมรเนี่ยมาเถียงกับกูก็ได้ กูไม่เคยเป็นรัฐมนตรีมานะครับแต่กูก็อยากจะเถียงกับคนเป็นรัฐมนตรีอะ เอาเหตุผลเอาหลักฐานมาเถียงกันนะจริงไหมแล้วทำไมต้องไปแบ่งกัน50-50มันเป็นคุยอะไรกันนักหนา แล้วทำไมแบ่งคนไทยจะตายไหม ก็ไม่ตาย แล้วถ้าบอกอีก20 ปีข้างหน้าจะใช้ไม่ได้ก็ปล่อยแม่งเสียไปเด็กคุย แล้วทำไมต้องเอารีบขึ้นหรือมีการไปแบ่งเค้กกันหมดแล้ว มีการแบ่งเค้กกันหมดแล้วใช่ไหม เนื้อข้างเขียงก็กวาดเลี่ยมหมดแล้วใช่ไหม ไม่เหลือถึงประชาชนเลยใช่ไหมเลยต้องรีบแบ่งกันมันเพราะอะไร แล้วแทนที่จะยกเลิกสัมปทานเก่ามาคุยสัมปทานใหม่แม่งกลับไปใช้ตัวสัมปทานเก่าไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเติมแก๊สก่อนนะ จริงไหมพี่น้อง นะครับ ภาคหนึ่งต้องเอาตำรวจมาช่วยแม่งหมดแล้ว วันนี้เนี่ยกับเขมรเนี่ยคุณไม่ต้องมีความเมตตากับมันหรอก ไอ้คนจันไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะเมตตากับมันควรจะปล่อยให้มันอดตาย นรกสวรรค์ไม่ต้องคุยยัดแม่ไม่มีใครรู้ ขนาดคนอยู่ในจีวรมันยังไงยังทำชั่วได้เลยแต่กูไม่ได้หมายถึง พระรูปใดรูปหนึ่งนะ อย่างวันเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะอย่างวันเนี้ยผมไปเจอใน Facebook มีคนคนหนึ่ง เขาบอกไงรู้ไหมเขาบอกว่ามึงจะด่าไหนมึงจะด่าใครก็ด่าได้แต่กับพระรูปนี้มึงห้ามด่ามึงขอไว้ เพราะกูได้เทใจไปหมดแล้วกูก็เลยพิมพ์ลงไปว่าแล้วมึงเป็นใคร ประเทศนี้เป็นของมึงอ่ะหรือมึงเป็นผอ.ไอ้สำนักพุทธ มึงจะรักมึงจะชอบใครมึงจะเทใจให้ใครไปทั้งหมดมึงก็เทใจไปแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามคนอื่นว่าห้ามทำแบบนี้ ตัวมึงก็ใช่ว่าดี ตัวมึงสมัยก่อนใช่ว่าดี ไลฟ์สดไปก็ขายของไป ใช่ไหมครับมีคนบางคนบอกป๋าอย่าไปยุ่งกับมันนะ FC มันเป็นล้านคนเลยนะบอกแล้วกูกลัวคุยอะไรกับคน FC เป็นล้านคนกูกลัวคุยอะไร FC กูก็มี ถึงจะน้อยแต่ก็เหนียวแน่นกันอยู่ทุกวันเนี้ย แล้วกูไปสนใจเหี้ยอะไรกับมึงอะ จริงไหม กูไม่สนใจมึงหรอกแต่มึงจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้